เธอเบื่อหรือยังล่ะ งั้นเราก็จะมาพ่ายแพ้ต่อวิถีชีวิตที่แสนจะสบายและกล่าวลาแก่ความหวังและความฝันของพวกเราทั้งหมด กราบสวัสดีวัยรุ่น Life is Strange ทุกท่านด้วยนะครับผมไม่ใครรอผมอยู่หรือเปล่านะ ยกมือเร็ว โอเค ยกเต็มเลยเว้ย ใช่หรือเปล่าวะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ CHILLOUT KRCT 104.3 แล้ววันนี้ผมจะมาทำอะไรนะ มาพูด มาเล่า มาบรรยาย หรือมาบ่นนะ หมดนั้นนั่นแหละ วันนี้ผมก็จะมาเล่า comic ที่มีชื่อว่า Life is Strange หรือชีวิตนี้มันช่างแปลกแปลกซะเหลือเกิน FCBD ในช่วงเทศกาลอย่าง Free Comic Book Day นะครับผม ก็น่าจะฟรีนะถ้าบ้านเราอยู่อเมริกา แต่ถ้าอยู่ไทยเราแล้วก็ yes โดย issue นี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวไปก่อนภาคเสริมของ Life is Strange Wavelen เสียอีก คือเป็นทีคว้าที่ไปไกลมากเลยนะครับผม ก่อนที่ Steph Gingrich Queen of the Nerd ของเรานั้น จะตัดสินใจลาจากชีวิตมหาลัยในสาขาเกมมัลติมีเดียทำเกมบาวาอะไรของเธอนะครับผม แล้วก็หันตรงสู่สาขาดนตรีชีวิตและสิ่งที่เธอชอบมานานๆจนได้นะครับผม แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นการ recap นะ หรือการเล่าย้อนสนุกของ Life is Strange The Comic นะ ตั้งแต่ issue ที่ 1 จนถึง issue ที่ 18 แล้วก็จะบรรจบปลายที่ 19 ที่ผมจะเล่าในอีกไม่กี่วันนะครับผม อาจจะนานหน่อยละกันนะ เพราะผมคิดว่าวันที่ 16 ผมจะไปฉีดยาเข็ม2แอสตราเซเนกาใครๆก็บอกผมว่าเข็ม 2 พากันน็อกแม่งหมดเลยอ๋อสิตายพอดีเลยนะครับผม superhuman ผมก็คงจะได้กลับมาสมบูรณ์ในวันที่ 19 นะ หรือมากกว่านั้น หรือไม่ต้องพักดี ไม่รู้สิ ใช่แล้ว แล้วก็ขออภัยมาณเบื้องต้นด้วยนะครับผมตอนนี้เลยนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในการแปลนะครับผม ก็ขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่าเป็นการแปลสดเล่าสดเลยนะ เพราะว่าไม่ได้มีเวลามานั่งแปลนะครับผม คือผมปิดเทอมแล้วนะ มันน่าจะว่างสิ คืออยู่เฉยๆนั่งฟังเพลง แต่งเพลงแต่งการ์ตูนเขียนนิยายทำอะไรก็ได้แต่ที่เรียกว่าอาการของความว่างของเราที่จะได้อยู่เฉยๆนั่นแหละโอ๊ยภาษาอะไรวะเนี่ย คือมันจะมีเพื่อนบอกว่าให้มาช่วยแปลงานหน่อยสิ มันยังไม่ปิดเทอมนั่นแหละ ให้ช่วยแปลวรรณกรรมแปลเพลงแปลบาบาบาโอ้เชิดเยี่ยมมาบ่นมากพอแล้วนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังกันเลย อย่าลืมขนมล่ะ ไปกันเลย ซีแอตเทิลปี 2016 งั้นสิ่งแรกเลยนะพิกซี่ก็ขอบใจมากๆเลย ที่เธอยอมตกลงลอง test เจ้าหนูน้อยนั่นให้ อาจารย์ของฉันบอกว่าฉันควรที่จะ test พวกตัวเนื้อเรื่องกับระบบเกมจำลองปากกาและกระดาษ ก่อนที่ฉันจะลองเล่นมัน แล้วก็ยัดโค้ดใส่ งั้นก็ปาเจลาจริยาโหน video call beta test ระบบเกมจำลองปากกาและกระดาษแบบใหม่อย่าได้ห่วงเลยสเตปมันฟังดูน่าสนใจสุดๆไปเลย แล้วการที่ฉันได้ทำแบบนี้ไป ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าฉันนั้นคู่ควรกับทุกๆที่ และเพื่อนทุกๆคน ดังนั้น win-win ทั้งสองฝ่าย ฉันหวังว่าการคอสดนี้จะเป็นไปด้วยความตื่นเต้นนะฉันทุ่มสุดตัวจัดมาเลยโอเคงั้นก็นี่มันก็ปีหนึ่งแล้วตั้งแต่เจ้าเลเวทานบุกลุกคืบเมืองเล็กๆของเธอแล้วก็ในวันครบรอบนั้นวันแห่งความเป็นและความตาย เธอและพวกพ้องสนิทของเธอก็ได้รอดบุดหวิดมายังซากแห่งความย่อยยับพวกนั้น หวังว่าจะได้พบเจอกับเบาะแสจริงๆที่จะนำพาไปสู่พลังเหนือธรรมชาติที่แอบแฝงอยู่ในตัวเธอตั้งแต่นั้นมาโอเคงั้นฉันก็คิดว่าฉันก็คงต้องพลิกโลกสำรวจความย่อยยับนั้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมล่ะเธอก็มาถึงโลกที่เธอสามารถเยียวยาจิตใจของเธอเองได้และก็ล้มลงด้วยลำแข้งของเธอได้อีกทีแต่แล้วสหายของเธอก็จะเยียวยาจิตใจที่แสนบอบช้ำของเธอไปได้เอง แล้วหลังจากเดินทางข้ามประตูมิติไปเธอก็ได้พบว่าตัวเธอเองนั้นอยู่บนฟากฝั่งของหมู่บ้านที่แสนจะไม่เคยคุ้นทันทีที่เธอย่ำก้าวตามไปยังเส้นทางที่ปรากฏต่อเบื้องหน้าตามเสียงของหัวใจสายตาของเธอก็เพ่งไปเจอกับร่างของบุคคลผู้หนึ่ง และบุคคลผู้นั้นก็คือเดเมลซ่าพวกพ้องของเธอซึ่งไร้ไปด้วยภัยอันตรายใดๆใช่แล้วช้างโบกไม้โบกมือไปที่เธอน้ำตาที่ไหลท่วมหน้า มีอะไรบางอย่างที่ผิดแปลกไปกับตัวเธอฉันตะเบงเสียงของฉันออกไปได้ชื่อของเธอเธอหันกลับมามองที่เธออย่างผ่าเผยเธอกระซิบซาบชื่อของเธอเพียงโหยหาด้วยชื่อของเธอที่ไม่ได้ยินมากาลนานเธอได้พูดชื่อของเธออีกครั้งบางอย่างที่ค้างอยู่ในลำคอด้วยสิ่งใดที่เธอไม่อาจจะเชื่อแต่ข้าคิดว่าเจ้าได้ตายไปแล้วโอ้โอ้โอ้ฉันเข้าใจล่ะนี่มันต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวตนของเธอในอีกคู่ขนานใช่ไหม เธอเข้าถึงบทได้เร็วมากเลยใช่แล้วทันใดเธอก็รับรู้ได้ถึงทุกสิ่งอย่างในโลกใบที่เธออาศัยเพียงแค่ลำพึงและสาบสูญนานขนับกับกาลเวลาที่เลือนหายไปแต่แล้วเดเมลซ่าพำนึงลำลึกถึงตัวตนของเธอได้แต่ครั้นใดทำไมเธอนั้นช่างเคยคุ้นนะ ด้วยพละกำลังสุดความพยายามเพื่อที่จะพึงอาศัยอย่างชีวิตใหม่ของเดเมลซ่าเธอรู้ไปยังหัวใจว่าเธอนั้นไม่คู่ควรใดๆอย่างโลกใบนี้เธอหวนคิดถึงเดเมลซ่าคนเก่าของเธอเกิดยิ่งนั่นเป็นดั่งการปลุกพลังร้ายเพื่อย้อนสู่การทำลายและกลืนกินตัวตนของเธอไปแล้วฉันเปิดประตูนั้นอีกไม่ได้หรอมาไร้ซึ่งความหวังจนกระทั่งเธอได้พบเจอกับจอมเวทผู้แฝงไปด้วยพลังแฝงเร้นจนกลายเป็นพวกพ้องเป็นตอเขาดูหลงทางแต่แล้วและถึงแม้เธอจะมีกุญแจเพื่อที่จะช่วยเขาไว้ได้ ด้วยการกระทำจะเป็นภัยต่อเหล่าพลพรรคทั้งหมดให้ตายเถอะ ฉันคิดว่าพวกเราก็ต้องลองดูใช่ไหม ด้วยหายนะพิชิตใกล้ก็มาซึ่งหนทางดับสูญตามมาด้วยความแข็งกล้าทำให้เธอได้มาซึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจและความสามัครสมัครใจจากจอมเวทเขาได้เข้าร่วมพลพรรคและกล่าวสาบานที่จะมอบความช่วยเหลือแก่การนำพาตัวเธอไปพบกับเดเมลซ่าของเธอได้อีกค่ะเยี่ยม จอมเวทเสนอเปิดประตูเส้นทางกลับไปยังโลกใบเก่าของเธอ เธอสัมผัสได้ถึงพลังของจอมเวทที่แรงกล้า แต่ไม่ใช่พลังของเธอที่สุดจะไร้กำลัง เธอจะปล่อยให้จอมเวททำเช่นนั้นอยู่หรือ แน่นอน ฉันต้องมีความเชื่อมั่นว่าเขาทำได้ ฉันจะกล่าวลาด้วยน้ำตาที่ไหลเอ่อเต็มใบหน้า ต่อเดเมซ่าที่อยู่ตรงหน้าและชีวิตของฉันที่นี้ แล้วก็เธอได้ทำเช่นนั้น และเดเมซ่าและเราพวกพ้องหวังว่าเธอจะได้พบเจอกับความสุขที่สุดเป็นของเธอ แต่แล้วสิ่งที่ขอให้เธอได้จดจำคือพวกเขาทุกคนจะคิดถึงเธอตลอดไป แต่แล้วมันช่างอนิจจาใจคาถาเวทนั้นยังไม่พร้อม แต่จะด้วยสิ่งใดจอมเวทถูกดูดผ่านเข้าไปยังอีกโลกใบหนึ่ง แล้วทันใดนั้น เธอก็ได้พบว่าตัวเธอเองนั้นได้ติดอยู่ในนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโอ้ไม่ด้วยสิ่งที่ปรากฏทำให้เธอได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่สำคัญ มันจะไม่มีผู้ใดที่สามารถเปิดประตูให้เธอได้อีก เยี่ยมไปเลย แล้วเวนเอ้ยนี่ฉันถึงจุดจบแล้วเหรอ มันจบแล้วใช่ไหม มันยังไม่จบเว้ย มันยังมีโอกาสอยู่อีก บาสผู้ออกผจญกล่าวขนาดถึงความสามารถการทำนายซึ่งดวงชะตา ซึ่งได้ย่ำก้าวสู่หมู่บ้านของเธอ ดูเหมือนจะมีหวังแล้ว ฉันต้องไปพบเจอกับเจ้าบาสนั่น เธอได้เล่าเรื่องราวที่เธอได้ผ่านพบมากับบาสผู้ซึ่งรู้ถึงชะตาของเธอดี บางทีเพียงพอดีพอร้าย บาสผู้นี้ทรงพลังยิ่ง ทรงพลังมากพอที่จะนำพาตัวเธอและจอมเวทกลับไปพบกันได้อีกคราเพื่อที่จะสำเร็จคาถาเวทและสิ่งสุดท้ายคือส่งเธอกลับบ้าน แต่อุปสรรคนั้นจะตามพิชิตเธอ เว้นแต่ถ้าเธอได้ตั้งมั่นในสิ่งที่เธอจะกระทำจัดมา แล้วตอนนี้รู้สึกไงบ้างล่ะพิกซี่ โคตรเจ๋ง ฉันสาบานได้เลย มันเหมือนกับว่าเธอได้ล้วงเข้าไปในสมองของฉัน แล้วก็เจอกับทุกปุ่มที่ควรจะกด เธอไม่คิดว่ามันจะเกินเลยไปหน่อยหรอ ไม่รู้สิ เลยโลกไปจักรวาล ไม่ ฉันเชื่อตามเรื่องราวนั้นหมดเลย ความสัมพันธ์และตัวละครมันให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันครอบคลุมกันดี เอาใจฉันไปเลย และถ้าฉันได้สวมบทบาทตัวละครของฉันเอง ฉันก็จะยอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะคว้าเดเมนซ่าของฉันกลับมา ถ้าเธอคิดงั้นนะ ในวาระสุดท้าย เธอและสหายของเธอนั้นก็ได้มาพบเจอกับเจ้าเลเวทานอันเก่าแก่ โดยรู้ว่าจะต้องเผชิญและพิชิตจะเป็นกุญแจสำคัญ ในการปลดปล่อยพลังที่เธอจะต้องใช้ในการเปิดประตูของเธอเอง เพื่อหนทางกลับบ้าน นี่เป็นเพียงโอกาสเดียวของเธอ เธอพร้อมหรือยัง หรือเธอต้องการเวลามากกว่านี้ ฉันรวบรวมเหล่าพลพรรคและมุ่งตรงสู่เส้นแดนฝั่ง พร้อมที่จะเผชิญเจ้าพายุแล้ว เลเวทาน ใช่ ใช่ ฉันหมายความว่าเจ้าเลเวทาน เมษายนปี 2019 บนรถบัสจากพอร์ตแลนด์ไปเฮเวนสปริงส์เธอไปลงแดงกับอะไรมาเนี่ยฉันทำได้ส่งมาให้ฉันเนี่ยฉันแค่พยายามจะช่วยเธอและฉันก็ไม่อยากให้นายช่วยแล้วทำไมเธอต้องมาเสียอารมณ์กับไอ้ขวดน้ำนี้ด้วยเพราะว่าครั้งหนึ่งฉันอยากจะทำอะไรบางอย่างด้วยตัวฉันเองบ้างฉันรู้ว่าเธอไม่อยากให้ฉันมาร่วมทริปก็สิวะเชอร์ล็อก ฉันเดินทางคนเดียวได้นะฉัน17แล้วนะแต่แล้วดันมาร้องไห้เสียใจให้กับฝาขวดน้ำเนี่ยนะงั้นบางทีแค่บางทีแม่ก็พูดถูกที่ฉันนายรู้อะไรไหมน้ำนั่นดื่มๆไปเหอะฉันจะไปฉี่เคล่าให้ตายเถอะหายใจเข้าลึกๆอเล็กซ์ เอามันออกไปนี่มันไม่ใช่ความเศร้าของเธอนะ ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยแฮะ โอ้ หวัดดีโทษทีเกี่ยวกับเรื่องนั่นนะนี่พวกเราปลุกเธอหรือเปล่า ผมเป็นพี่ชายของเธอนะถ้ามันยังไม่ชัดเจนนะน้องสาวสินะ ฮะ เธอมีสักคนไหมล่ะมันก็เฮงซวยโคตรๆเลยแหละฉันก็มีอยู่คนหนึ่งนะแม่งเอ้ยโทษทีการมีพวกเขาก็อาจจะดีจริงๆแหละเธอก็คงจะอยู่หมัดเลยแหละนะ เอ้ยให้ตายเถอะ เธอก็เป็นเด็กดีจริงๆแหละ แต่บางครั้ง โอ้ให้ตายเถอะผมขอโทษนะก็แค่คนไม่รู้ภาษาคุยกับเธอบนรถบัสน่ะฉันก็เจอมาหนักเหมือนกัน ดูสิพี่มีอะไรมาให้นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ยเฮ้เดี๋ยวพวกเรา FaceTime มาหาตอนที่พวกเราไปถึงนะแต่มันก็คงดีกว่าจริงๆถ้าเธอได้มากับพวกเรา ไม่ใช่ความรู้สึกของฉัน ของเธอต่างหาก ฉันควรที่จะ บอกเขาดีไหมนะ ฉันคิดว่าเธอก็แค่ อยากจะเป็นตัวของตัวเองฉันรู้นะว่าฉันก็อยากให้คนรอบข้างฉันเชื่อใจความเป็นอิสระของฉันบ้าง ว่าฉันสามารถตัดสินใจอะไรด้วยตัวฉันเองใช่ ผมเธอก็อาจจะถูกนะ นายนั่งอยู่บนฉันรู้ว่านี่มันเป็นที่นั่งของเธอโทษทีนะถ้าพี่ชายของฉันปวดประสาทเธอไปได้น่ะเจตนาของเขามันก็ดีเธอโชคดีแล้วล่ะที่มีเขาฉันก็กำลังเดินทางไปเจอของฉันด้วยเหมือนกันเอ๊ะทำไมเธอถึงอยากทำแบบนั้นล่ะเคล่าหยาบคายว่ะ นั่นช่วยได้หรือเปล่านะ ฉันก็ หวังว่างั้นแหละ เราพลัดพรากจากกันมานานเลยนะเกฟ มันรู้สึกเหมือนว่าฉันกำลังจะไปเจอนายครั้งแรกยังไงอย่างนั้น อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ Heaven Springs ตามติดเรื่องราวการผจญภัยของอเล็กซ์ต่อไปได้ใน Life is Strange The Comic และใน Life is Strange True Colors ปล่อยให้เสพในวันที่ 10 กย.กันยายน ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งนะครับผมที่รับชมจนจบหรือไม่จบก็ตามนะครับผมถ้าชอบก็ได้โปรดกด sub กดไลค์คอมเมนต์มาคุยกันก็ได้หรือไม่ก็แชร์นะครับผมจะได้มีคนรู้จักจะได้เป็นสังคมอันใหญ่กว้างกว้างใหญ่นะครับผมช่วงนี้ก็เห็นว่ามีคนแชร์เข้า Facebook อยู่นะ ก็ใครก็ตามที่แชร์ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม ที่แชร์ให้ผมนะเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นมันขึ้นอะไรนะ external นะครับผมแล้วพอกดคลิก analysis เข้าไปมันกลายเป็น Facebook นะอาจจะมีคนแชร์นะก็ขอกราบแนบแทบร่องตูดพามๆนะครับ โอเคสำหรับวันวานเหล่านี้นะครับผมได้วาดฝันนะ วาดฝันของการปิดเทอมนะครับผมใช่ ผมวาดฝันปิดเทอมของผมไว้ว่าผมนั้นจะได้นอนอยู่บ้านแล้วก็ฟังเพลงไปเฉยๆนะครับผมแต่ฝันจริงมันก็คือได้อยู่บ้านนั่นแหละแต่มันก็จะมีเพื่อนที่เปิดช้ากว่าผมแล้วมันก็ปิดช้าได้นั่นแหละเปิดช้าแล้วปิดช้านะครับผม แล้วมันก็ยังไม่ปิดมันโยนงานการบ้านมาหาผมแปลวรรณกรรมแปลวรรณคดีแปลโอ้โหงานแม่งโคตรเยอะเลย นี่คือแบบว่าถ้าไม่ช่วยตัวจะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไปเลยใช่ไหมนี่มันปัญหาส่วนตัวไม่น่ามาเล่าดีกว่านะมันคือยถากรรมของชีวิตเมื่อความเรียบง่ายมันยุ่งยากเกินไปนะครับผมเอาสำหรับ comic นี้นะครับผมคงจะต้องมีคนมาถามผมหรือไม่รู้ว่าจะเป็นประโยคคำถามหรือเปล่านะว่าทำไมภาษาที่เราเนี่ยมันดูแบบ มันก็จะยากจังเลยนะชิวนะภาษานี้เป็นภาษากลางนะครับผมยุคกลางนะก็อยากจะทำให้มันเหมือนกับ Live Action Role Playing นะเราจะไปรับกันนะครับผมภาษาลุงวิลเลียมเชคสเปียร์นั่นอะไรก็วิลเลียมเชคสเปียร์สักวันหนึ่งคงจะได้ทำ spoil Romeo and Juliet เล่าสรุปใช่ไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันสิ แต่ถ้าผมได้ เกษียณตัวผมเองผมก็คงจะ จะว่ายังไงความเรียบง่ายมันไม่มีอยู่จริงนะใช่แล้วใช่ นั่นคือความจริงเลยนะครับผมแต่แน่นอนว่าผมจะอยู่ยันวัยแก่นะก็ที่อยู่ถึงวัยแก่นี่หมายความว่าทำ Life is Strange นะครับผมไม่รู้ว่าจะมีถึงภาคไหนนะแต่ตอนนี้เห็นข่าวรั่วข่าว leak นะครับผม LEAK นะเห็นบอกว่าจะมี Life is Strange ภาคที่4ออกมาเฮ้ยนี่เพิ่งเล่นภาค3ไปภาค4ก็จะออกมาแล้วแล้วก็มี leak มาอีกผมยังหาภาพไม่ทันนะแต่ตอนนั้นผมเปิดไปทันอยู่ Life is Strange ภาคที่5นะนี่ตัวเพิ่งเล่นภาคที่3จบไปนะแล้ว4จะมาก็ไม่เท่าไรนะแต่ภาค5แกจะออกมาแกรีบเกิน มันจะแบบเฮ้ย นี่ตัวเพิ่งเล่นกูยัง เอาอารมณ์สุดเศร้าของนายเกฟออกไปไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้วสำหรับช่วงนี้นะครับผมก็เป็นช่วงที่ฤดูกาลประเทศไทย3ฤดู ตอนเช้าๆนี่ฝนตกนะ แล้วตอนนี้แดดออกตอนค่ำมาแม่งหนาวประเทศไทยแม่ง3ฤดูจริงๆแล้วตอนที่ฝนตกทั้งวันแบบวันเมื่อวานนะแม่งหึ่มๆมาเลยเหมือนผมจำลองเหตุการณ์ว่าผมนั้นอยู่ภาคใต้นะครับผมภาคใต้ simulator นะครับผมเคยไปอยู่ภาคใต้นะคือแบบฝนเขาตกแล้วก็แดดออกโอ้โห เฮ้ยแต่ผมก็ จะว่ายังไงดีอากาศมันก็น่าอยู่นะแต่มันก็แบบเหมือนอยู่ทะเลนะ <laughs> มันอยู่ทะเลมันแบบอุ่นๆเย็นๆร้อนๆหนาวๆชื้นๆนะ แล้วก็ ลองกองแม่งโคตรอร่อยเลยเกี่ยวแล้วเนี่ยโอเคก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งนะครับผมที่รับชมนะก็เจอกันคลิปต่อไปใน Life is Strange The Comic Issue ที่ 19 นะครับผมก็อาจจะเล่าในอีก 5-6 วันนะครับผมขอผมฟื้นจากการฉีดยาหน่อยนะอีก 2 วันผมจะไปฉีดแล้วที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละเอสตราเซเนกาเข็ม 2 นะครับผมได้ข่าวว่าเข็ม 2 แม่ง หน้ามืดกันทุกคนเลยก็คือดาวคาเตียงนะครับผมหวังว่าผมจะไม่เป็นเช่นนั้นนะถ้าผมไม่เป็นเช่นนั้นผมอาจจะ strong พอนะแล้วก็ตื่นมาทำคลิปได้นะครับผมก็เจอคลิปต่อไปเจอกันเจอกันเราก็เจอกันเมื่อเราได้เจอกันนะครับผมขอบคุณครับ
Understand when you call.